เจอลูกค้าคนเนี้ยเดินวนอยู่ที่รถตัว เอทีฟ Sport นะคะ แกก็เลยบอกว่า โอ๊ยจักพี่จะซื้อดีไหมเพราะว่าแก่แล้วคันเก่าพี่เนี่ยก็ไม่รู้จะขายได้ไหมพอพี่ไปคุยแล้วเขาก็ไม่เห็นจะติดต่อพี่กลับมาหนูเดี๋ยวลองเช็คราคาให้ แกก็เลยบอกว่าเออเช็คให้พี่หน่อยนะแล้วพรุ่งนี้โทรบอกพี่เลยนะว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะได้ตัดสินใจว่าพี่จะซื้อคันใหม่ไหม วันนี้ขอมาแชร์เคสเป็นลูกค้าที่บูธเดอะมอลล์นะคะ เจอลูกค้าคนเนี้ยเดินวนอยู่ที่รถตัว เอทีฟ Sport นะคะ ก็เลยเดินเข้าไปสวัสดีแล้วก็แบบทักทายคุยไปนะคะ ว่าลูกค้าสนใจตัวนี้ไหมสนใจรุ่นไหน แกก็เลยบอกว่า โอ๊ยจักพี่จะซื้อดีไหมเพราะว่าแก่แล้วคันเก่าพี่เนี่ยก็ไม่รู้จะขายได้ไหมคันเก่าเป็นรถอะไรคะ แกก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นรถประมาณ สิบสาม ปีแล้วเดือนก็เลยถามแกว่ามีมีเอกสารรถไหมสำเนาเล่มหนูเดือนลองเช็คราคาให้ แกก็เลยบอกว่าเออเช็คเช็คให้พี่หน่อยนะเช็คให้พี่หน่อยแล้วพรุ่งนี้โทรบอกพี่เลยนะว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะได้ตัดสินใจว่าพี่จะซื้อคันใหม่ไหมทีนี้ก็เลยพาแกเดินวนดูรถนะคะแกบอกจริงๆพี่ไม่ได้ดูตัวนี้พี่ดูตัวรุ่น ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะตัวนั้นอ่ะพี่ดูมาแล้วพี่ดูมาตั้งนานแล้วแหละว่าเรียกว่าดูมาตั้งแต่มันเปิดตัวแล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อสักทีเพราะว่ารถคันเก่าก็คือไปถามที่ไหนเขาก็บอกว่า มันไม่ได้ราคาหรอกมันมันมันน่าจะยากแล้วก็คือเหมือนพอพี่ไปคุยแล้วเขาก็ไม่เห็นจะติดต่อพี่กลับมาแล้วก็อ่าแล้วแล้วที่ไปดูมาที่ยังไม่ซื้อนอกจากรถเก่าอ่ะลูกค้าติดอะไรคะแกก็เลยบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆมันหาไม่ได้วันวันนี้ได้ซื้อแล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปนั่งที่โต๊ะกับเดือนนะคะวันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมประกันพรบทะเบียนติดฟิล์มให้ทุกอย่าง เดือนเลยบอกว่าอาจารย์นอกจากได้พวกนี้อาจารย์ได้บัตรน้ำมันอีก สองพัน ได้ได้ลุ้นรางวัลโตโยต้าอีกได้ลุ้นทริปไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็ของเดือนเนี่ยมีลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกก็เลยตกลงทำจองนะคะวันนั้น ทีนี้พอเช้ามาคือเดือนก็เช็คราคาให้หลายที่นะคะก็แทบจะไม่มีที่ไหนรับเลยจนที่สุดท้ายเข้าไปไปตีราคารถแล้วทีนี้ก็จบมาได้ค่ะเดือนก็เลยไปหาแกตอนเช้าอีกวันหนึ่งถัดมานะคะ ไปขอ statement ในธนาคารไปทำโทรศัพท์ให้แล้วก็อาจารย์ไปอยากไปดูรถไหมพอดีเพื่อนอะเพื่อนเพื่อนอาจารย์นะคะ อยู่หลังโชว์รูมเราก็บอกว่ามาสิเดี๋ยวฉันออกไปเป็นเพื่อนเพื่อนลูกค้ามาก็มาช่วยกันตัดสินใจมีตัว luxury อยู่พอดี เปลี่ยนใจเลยค่ะเอาตัวท็อปนะคะก็เป็นเอาตัวนี้เลยแล้วก็เซ็นสัญญาเลยนะคะวันนั้นลูกค้าเนี่ยก็ถูกใจนะคะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของแถมครบทุกอย่างแล้วก็มาจับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เครื่องดูดฝุ่นอีกก็คืออาจารย์ก็แบบค่อนข้าง happy นะคะแล้วก็ส่งมอบรถไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ